สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ <coughs> วันนี้เรามี รถเข้ามาใหม่ คันหนึ่งนะครับ เป็น Honda Steed 400 สภาพ ข้างหน้าเลยครับ คันนี้ขอบอกว่า สภาพใหม่มากนะครับ ผมไม่รู้จะ พูดยังไงนะครับ คันนี้ใหม่ทุกจุด ที่ใหม่ทุกจุดเพราะว่าเจ้าของทำใหม่ทั้งคันนะครับ เรียกว่าทั้งคันก็คือทั้งคันรายละเอียดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ผมอยากให้สังเกตโครเมียมก่อนนะครับ คันนี้ถ้า ใครเคยเห็นหรือว่าถ้าใครเคยเห็นเจ้าของเก่าขี่อยู่ในกลุ่มสตรีทนะครับ เงาตาแตกนะครับ ไล่ดูที่โครเมียมก่อนนะครับ ผมขอย้ำว่าชุบทุกจุดนะครับ ไม่ใช่ชุบบางจุดชุบทั้งคันเลยดีกว่านะครับ ดูแกนโช้ค ข้างหน้านะครับ ไล่ไปจนถึง แฮนด์นะครับ โช้ค ปั๊มบน ประกับ ย้ำว่าทั้งคันนะครับ เราไล่มาดูซี่ลวด ครอบหม้อน้ำนะครับ เครื่อง ฝากรองนะครับ ท่อเป็นท่อแต่งนะครับของญี่ปุ่นนะครับ มีตา JMCA อยู่นะครับ เป็นมาตรฐานเสียงที่ญี่ปุ่น ตัวนี้ข้างในมีตัวลดเสียงนะครับ ไม่ดังเลย ถือว่าค่อนข้างเงียบครับ บังโคลนหลังเป็นงานญี่ปุ่นนะครับ ชุบโครเมียมใหม่ การยึด ชุบใหม่ ดุมล้อสังเกตความ ใส ที่ลวด เปลี่ยนใหม่ คันนี้ใหม่ทั้งคันนะครับ ย้ำว่าทั้งคัน เดี๋ยวมาดูโครเมียมอีกฝั่ง สเตอร์หลังเปลี่ยนใหม่นะครับ เรามาดูงานสีกันบ้างนะครับ สีถังทำเป็น two-tone นะครับ ถังเป็นทรงของฮาร์เลย์นะครับ เอาไม้มาอยู่ข้างบน two-tone บอลดำนะครับ ยางเบิกใหม่นะครับ วิ่งไม่ถึง100 โลนะครับ เจ้าของบอกมา สังเกตยางหน้าขนยางยังอยู่ ดอกไม่มีร้าวไม่มีเปื่อยทั้งสิ้นนะครับ มันคือยางใหม่ ถ้าสังเกตเห็นเส้นสีแดงยังอยู่นะครับ อันนี้คือยางใหม่ ลองมาฟังเสียงเครื่องดูครับ เสียงไม่ดังนะครับ ระบบไฟติดครบหมดนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟหน้า ใช้ได้หมด สังเกตแป้นเบรกนะครับ น็อตไม่มีสนิมเลยสักจุด สังเกตน็อตนะครับ น็อตข้างล่างใหม่หมด ขออนุญาตดับเครื่อง คันนี้สภาพใหม่จริงๆครับ ถือว่าเป็นรถที่รื้อทำทั้งคันเลยนะครับ ก็รายละเอียดคันนี้นะครับ เป็น Invoice สรรพสามิตนะครับสรรพสามิตมีในระบบนะครับ เช็คแล้วนะครับ ผมเป็นคนเช็คเองกับมือนะครับ แล้วก็โดยรวมผมว่าค่อนข้างสวยมากอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ คันนี้ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับ กับสภาพประมาณนี้นะครับ คันนี้ผมตั้งขายที่ 75,000 บาทนะครับ 75,000 บาทนะครับ มาดูรถที่ร้านนะครับ ที่สมุทรสาคร หรือให้ส่งก็ได้นะครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศ คันนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยล้างเช็ด เก็บขี่รอๆอย่างเดียวนะครับ รถ ยางใหม่เครื่องทำมาแล้วนะครับ เครื่องเก็บมาหมดแล้ว แล้วก็ สีเก็บมาหมดแล้วโครเมียมเก็บหมดแล้วทุกจุด เก็บยาวๆเลยครับคันนี้ถ้าใครได้ไป นะครับ โอเค วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามที่เข้ามาดูนะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่เรื่อยๆ ติดตามได้ที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ